I hope that you're watching. Don't try to stop this, work until I'm nauseous. 'Cause I will not quit, no, because I want this. Don't try to stop me now. Don't try to stop me now. Yeah. It's too late for you, not for me. I don't give a fuck if you got a college degree. Did you
Need a little chaos in your life? Need a little chaos in your life? Who are we fighting?
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้เราก็มาพบกับเกม Marvel Super War อีกเช่นเคยนะครับผมในส่วนของวันนี้นะครับเราก็จะมาเล่นคอนเทนต์พิเศษนะครับผมนั่นก็คือกัปตันอเมริกา Civil War นั่นเองนะครับผมทีม The Cap นะครับทีมกัปตันนั่นเองนะฮะ <laughs> เอาละครับผมตอนนี้เราก็รวมทีมกันจะไปเวทป่าอีกทีมนะครับผมโอ้โหตอนนี้ครับเจอไซล็อกอีกหนึ่งทีมครับผมโดนย่อส่วนไปหนึ่งทีครับตอนนี้ ยิงกันไปยิงกันมาอยู่ครับ เอาละตอนนี้ก็อ้าวไซล็อกไม่หนีอ้าวสเวปมาอย่างนี้ก็ตายสิครับผม ตอนนี้ก็เรียบร้อยครับผมเก็บไปได้โดยเมเดย์ของเรานั่นเองนะครับผม น้องนิกของเรานะฮะ ตอนนี้เราก็มาไล่เวทป่าอีกทีมนึงนะครับผมโอ้โหแอนแมนไม่ได้อัพตัวใหญ่มานะครับตอนนี้อัพ skill หนึ่งมาไล่กระซวกไส้อีกทีมนึงอยู่นะฮะ อ้าวอีโมนี่มาโอ้โหเรียบร้อยครับผม เลือดน้อยแต่ 100% นะครับแต่ก็นอนคุยกันลากมะม่วงไปที่เรียบร้อยนะครับผมไป แยกย้ายครับเวทป่าอีกทีมนึงไม่สำเร็จนะครับผม <laughs> ตอนนี้ก็สกอร์1-1นะครับผม น่าเสียดายจริงๆนะฮะแม่อีกทีมนึงเขาก็กันป่ากันสุดฤทธิ์เลยนะฮะไป เดี๋ยวเรามาเลนกลางกันดีกว่านะครับผมสกาเลตวิทของเราเล่นเลนกลางนะครับ ไปแอนแมน ไปเลนล่างได้แล้วครับผม งั้นเรามาดูฮีโร่ของทีมเราดีกว่านะครับผมเลนบนก็เป็นฟอลคอนไปนะครับเล่นโดยเมเดนะครับหรือว่าน้องนิกนั่นเองนะครับผมส่วนป่าก็จะเป็นกัปตันอเมริกาของเรานะครับผมเล่นโดยต้นกล้า2222นะครับผม หรือว่าต้นกล้านั่นเองนะครับไม่ใช่ต้นกล้าสุกี้น้ำแห้งนะ ส่วนเลนล่างนะครับผม น้องเพิร์ดนะครับเล่นเป็นแอนท์แมนนะครับผมส่วนลูซิเฟอร์ซาตานนะครับหรือว่าน้องทีนะครับผม เล่นเป็นฮอคอายนะครับเป็น carry ของทีมเรานั่นเองนะครับส่วนเลนกลางนะครับผมก็ เล่นโดยผมเองนะครับผมซากิแมนนะครับเอาละครับตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะมีประเด็นอยู่ที่ป่าล่างนะครับผม เอาละครับต้นกล้า2-2ของเราวิ่งไปเวทป่าอีกทีมนึงนะครับผมแต่ตอนนี้ลูซิเฟอร์ซาตานก็เก็บฮอกอายอีกทีมนึงไปได้นะฮะ เอาละครับตอนนี้ก็อ้าวไซล็อกเจ้าเก่าครับผม ตอนนี้เลเวล3ยังไม่มี ulti นะครับแต่ไม่เป็นไรครับผม stun ช่วยเพื่อนไปเรียบร้อยครับผมแต่ตอนนี้รอ skill cooldown ครับหมาจะหนีไปไหนไซล็อกขอ stun หนึ่งทีเรียบร้อย เอาละครับผมตอนนี้อีกทีมหนึ่งก็โดนฆ่าไป2ตัวนะครับผมพร้อมกับโดนเวทป่าอีกทีมหนึ่งไปที่เรียบร้อยนะ เอาละครับผมแต่ตอนนี้รู้สึกว่ายังไม่จบครับฮอกอายก็ยังวิ่งมาวิ่งไปอยู่ครับผมอันแน่ ยิง creep ครับรักษา creep เต็มที่โอ้โห ตอนนี้ก็ต้นกล้า2-2ของเราไล่ตีอีกทีมหนึ่งครับแม่งเลือดเหลือน้อยวะ <laughs> ใจหนึ่งอยากเข้าไปช่วยนะโอ้โหแต่เลือดไม่มีเอาละครับตอนนี้ต้นกล้าก็เรียบร้อยครับผมโดนไซล็อกอีกทีมเก็บไปได้ฮะส่วนเราก็โดนอีโมนี่บาวอีกทีมหนึ่งเก็บไปได้แล้วผมโอ้โหเลือดน้อยแต่ไม่ยอมกลับบ้านนะ <laughs> รอ support เพื่อนเต็มที่นะผม รู้สึกว่าเกมนี้จะไม่ได้เล่น mage damage แล้วรู้สึกว่าจะเล่น mage support <laughs> ไล่ stun ช่วยเพื่อนนะครับผมแล้วก็ทำ damage เสริมให้กับทีมนะเอาแล้วครับตอนนี้ก็น้องเพิร์ดเก็บฮอกอายอีกทีมหนึ่งไปได้นะผมแล้วก็โดนไซล็อกอีกทีมหนึ่งเก็บคืนไปฮะโอ้โห เลนล่างนี่รู้สึกว่าจะดุเดือดเผ็ดมันเหลือเกินนะครับตอนนี้ เอาละตอนนี้เราก็มาอัปเดตสกอร์กันดีกว่านะครับผมทีมเราฆ่าไปได้6ตัวนะครับส่วนอีกทีมหนึ่งฆ่าไปได้4ตัวนะครับผมโดนลุม4ยังเอาไม่ลงนะครับ <laughs> เอาละครับผมน้องเพิร์ดก็พิมพ์มานะฮะ ตอนนี้เราก็เห็นฟาลคอนเมเดนะครับผมบวกกับทออีกทีมหนึ่งอยู่เลนบนนะฮะ เราว่าเราจะไปช่วยนะครับแต่ว่าไม่ไปดีกว่าครับผมนี่เป็นไงเห็นไหมบอกแล้วว่าผมเลนบนไม่ต้องห่วงเลยครับปล่อยทิ้งเลย <laughs> ก็ต้นกล้า2-2นะครับผมไปช่วยแน่จะมาทำไมโดนอัดไปหนึ่งทีครับผมโอ้โหสตาร์ลอดบอกถึงก็หนีเลยครับผมโดน ulti ยัดหน้าอย่างนี้นะครับแต่ว่า ulti ของสกาเลตวินะครับถ้าจะให้แรงคือเราต้องใช้ stun skill 2ใส่ก่อนนะครับผมแล้วก็ skill 1ตามแล้วก็ ulti ปิดนะครับมันถึงจะแรงนะครับผมเอาแล้วตอนนี้ก็รู้สึกว่าเลนล่างจะมีประเด็นนะครับผม เดี๋ยวเราไปช่วยเพื่อนที่เลนล่างดีกว่านะครับโอ้โหเป็นไง stun ไซล็อกไปหนึ่งทีครับผม โอ้โหแม่งตอนนี้มี3 <laughs> เดี๋ยวไมเฟ่ใจเย็นฮัลโหลไปไหนกันหมดเนี่ยโอ้โหแม่งเอาละครับตอนนี้โดนไซล็อกเปิดมาครับผมโอ้โหติดผีเสื้อไปหนึ่งทีครับ โอ้โหแม่งฮอกอายซอยยิกยิก เดี๋ยวใจเย็นโอ้โหเรียบร้อยผมตอนนี้ก็แอนแมนก็ไม่น่ารอดนะครับผมอยู่ในป่า อยู่ในป้อมอย่างนี้ก็รอดยากครับโอ้โหเป็นไงโดนเก็บไปอีกหนึ่งตัวครับผม ทีมเขาก็มา gank เลนล่าง4ตัวเลยนะครับเมื่อกี้นี้โอ้โหทีมเรามีแค่2นะครับแต่ต้นกล้าตอนนี้นะครับผมไล่เก็บไซล็อกคืนไปได้นะครับ เอาละตอนนี้ก็ต้นกล้าเป็น double kill ไปนะครับผมส่วนเมเดย์ของเรานะครับก็โดนสตาร์โลดอีกทีมไล่ยิงตายเป็นที่เรียบร้อยนะ ปะในส่วนของตอนนี้เราก็มาสมทบกับเพื่อนที่เลนล่างดีกว่านะผมแต่รู้สึกว่าตอนนี้นะครับผมที่อ้าวทอหมุนค้อนมาอย่างนี้ครับโอ้โหเดี๋ยวหลบสายฟ้านะครับผมโอ้โหต้นกล้า2-2รับ damage ให้เต็มเต็มตีเลยครับเป็นไงโดน ulti บีบอัดเป็นที่เรียบร้อยครับผมแต่น้องเพิร์ดก็เก็บไปได้นะผมแต่ตอนนี้รู้สึกว่าเสือจะมีประเด็นกันนะครับ บิงมาอย่างนี้ก็เสร็จสิครับไซล็อกฮัลโหล <laughs> เอาแล้วผมตอนนี้ฮอกอายก็กำลังใส่เกียร์หมาวิ่งหนีอยู่ครับ โดนอย่างนี้ก็เรียบร้อยครับผม เอาละตอนนี้ทีมเราก็ได้เสือดำเป็นที่เรียบร้อยนะผมโดนต้นกล้า2-2-2นั่นเองนะฮะ เอาละในตอนนี้เราก็มาแอบป่าอีกทีมนึงนะครับผมรอแก๊งอีกทีมนึงนะฮะใครหลงเข้าป่ามาก็ น่าจะเสร็จเรานะครับผม <laughs> เอาละตอนนี้ก็อีกทีมนึงไม่กล้าเข้าป้อมเอาใส่ล็อกเจ้าเก่าครับผม stun ไปหนึ่งทีครับผมเอาละแอนแมนก็เปิดตัวเปิดใจเป็นที่เรียบร้อยครับผมตอนนี้คีป่าก็เกิดแล้วนะครับ เป็นไงตอนนี้ก็ รออย่างเชิงกันอยู่นะผมโอ้โหใส่ล็อกก็บิ๊กมาอย่างนี้ก็เรียบร้อยครับผมโดนแอดเวนเจอร์แวนการ์ดของกัปตันอเมริกาไปได้นะครับ เรียบร้อยไปหนึ่งศพครับผมตอนนี้ก็แอนแมนไปโดนอะไรมาเนี่ย <laughs> เลือดเลยเนี่ยเดี๋ยวฮัลโหลกลับได้แล้วมั้งฮัลโหลน้องเพิร์ด <laughs> เอาแล้วตอนนี้ก็เลือดน้อยแต่ 100% ครับผมโอ้โหอีโมนี่มาก็ไม่กล้าเข้าครับตอนนี้โอ้โหเป็นไงต้นกล้า2-2บอก ใจอยากจะบวกเหลือเกินพี่ตอนนี้ใครก็ได้ครับผมตอนนี้ แต่รู้สึกว่าอีกทีมนึงจะไม่กล้าเข้านะครับผมโอ้โหตอนนี้ก็จะเห็นอีโมนี่มาเกาะป้อมอยู่นะครับพร้อมกับฮอกอายนะครับผมตอนนี้โอ้โหเอาแล้วครับต้นกล้าวิ่งไปอีกครับผมแอดเวนเจอร์เป็นกาใส่โอ้โหเดี๋ยวฮัลโหล my friend ตามไม่ทัน เอาในป่าอย่างนี้เลยเหรอโอ้โห แล้วเราก็ใช้ ulti บีบอัดสตาร์ลอร์อีกทีมนึงตายเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมโอ้โหขอโทษทีครับต้นกล้าพี่ตามไม่ทันจริงครับผมเมื่อกี้นี้ flicker ก็ไม่มีครับ <laughs> เอาแล้วตอนนี้เราก็ถอยมาเก็บเลือดที่ป้อมก่อนดีกว่านะผมแต่หุ่นยนต์มันล่อหน้าล่อตาจริงนะ ป่ะในตอนนี้ครับผมทีมเราก็เรียกรวมตัวกันอยู่ที่ป่าเขาฝั่งบนนะครับ เดี๋ยวเราจะวิ่งไปตามสมทบเพื่อนดีกว่านะผมตอนนี้น้องเพิร์ดไปไล่เวทป่าอีกทีมนึงอยู่นะฮะ แต่รู้สึกว่าอีกทีมนึงเขาจะออกันอยู่ที่เลนกลางนะครับผม ป่ะเดี๋ยวเรามากำลังมาช่วยไมเฟนใจเย็นๆเอาละฮะตอนนี้เราก็เห็นลูซิเฟอร์สตาร์ซอยยิกอยู่นะครับผมแต่ที่ไหนได้ครับซอยคลิป <laughs> เอาละตอนนี้เพื่อนก็บวกกันที่เลนกลางอยู่นะครับเอ้ยไม่ใช่ดีเลนบนสิโอ้โหเอาละ stun อีโมนี่มาไปก่อนหนึ่งทีแล้วก็เป็นไงโดน skill หนึ่งเข้าไปครึ่งหลอดครับผมโอ้โห ในส่วนของตอนนี้ทีมเรากับทีมเขาก็ตั้งโซนกันอยู่นะครับแบบห่างๆนะผม น้องเพิร์ดวิ่งผ่านแป๊บเดียวครับโอ้โหโดนสตาร์ลอดยิงมาครึ่งหลอดครับ <laughs> เอาแล้วตอนนี้ก็น้องเพิร์ดค้ำหน้าอยู่นะผมโอ้โหกระทืบเรียบร้อยผมกลายเป็นศพ ส่วนเราก็ลายต่อไปครับ เรียบร้อย <laughs> รู้สึกว่าทีมเราแม่งรอบนี้กระจัดกระจายเหลือเกินนะครับผม แต่ตอนนี้นะฮะลูซิเฟอร์ซาตานก็เนียนๆยิงป้อมล่างอยู่นะครับ ตอนนี้ทอก็ ulti ใส่หัวผมโอ้โหเป็นไงฟาคอนกับกัปตันอเมริกาครับโอ้โหเป็นไงเหลือ2คนแต่ 100% ครับผมโอ้โหเรียบร้อยครับ เมเดก็เก็บฮอกอายอีกทีมนึงไปได้นะผมแต่เมเดก็โดนทอฆ่าอีกเช่นเดียวกันนะ1แลก1ครับผม ก็คุ้มอยู่นะครับผมไป2แต่โดนลุม4ฮะแต่ฆ่าได้1ครับตายอีก1 เอาละในส่วนของตอนนี้ก็เห็นลูซิเฟอร์ซาตานโดนไล่ยิงมาอยู่นะครับโอ้โหเลือดเหลือเดียวไม่เป็นไร ซาตานช่วยไม่ทันนะผม <laughs> ขอโทษทีน้องคีช่วยไม่ทันมาเดี๋ยวพี่แก้แค้นให้ skill โอ้โหแม่งเอ้ยดังไม่โดนเดี๋ยวขอจิ้มอีกหนึ่งทีอ้าวแอนแมน <laughs> น้องเพิร์ดมาเก็บไปได้นะผมโอ้โหแล้วก็แปลงร่างเป็นตัวใหญ่ครับ แต่รู้สึกว่าไม่น่ารอดหรือเปล่าน้องเพิร์ดโอ้โหแข็งเก่งขนาดไหนก็ตายนะผมโดนลุมขนาดนั้น <laughs> พี่ไม่รู้จะช่วยยังไงเลยน้องเพิร์ดขอโทษทีครับ แต่จะว่าไปนะครับผมก็จริงๆแล้วคืออยาก stream 10 คนเหมือนกันนะครับผมก็อย่างที่ FC หลายๆคนแนะนำมานะครับว่าพี่ให้ทำทีม Black Order เจอกับ Adventure ไหมอะไรอย่างนี้ครับผมแต่ยอด Subscribe ของผมอะยังไม่ถึง 1,000 นะครับผมเพราะฉะนั้นมันยังไม่สามารถที่จะ stream อะไรได้นะครับก็ถ้าสมมุติว่ามันถึงแล้วจริงๆเนี่ย ผมก็อยากจะทำให้ FC นะครับผมมาเล่นกันสนุกๆอะไรประมาณนี้นะโดยที่แบบว่าแบ่งคนอะไรอย่างนี้นะครับผม ปาในส่วนของตอนนี้นะครับผมรู้สึกว่าอ้าวสตาร์ลอร์ดวิ่งมาอย่างนี้ก็โดน Avenger Vanguard เก็บเรียบร้อยครับผมโดยกัปตันอเมริกานะครับผมต้นกล้า 2-2 นั่นเองนะครับ วิ่งมาเจอเสยโลกงัดไอ้ค้างเข้าไปหนึ่งทีครับ <laughs> เรียบร้อยครับผมโดนดักอย่างนี้ก็หนีรอดยากนะครับ ตัวจับตายเลยนะครับผมกัปตันอเมริกาเนี่ย ก็สมัยก่อนที่มีแข่งทัวร์นาเมนต์นะครับผมกัปตันอเมริกาเนี่ยคือตัวเลือกแรกๆเลยนะครับในการแข่งทีมฮะเพราะว่ามี skill Avenger Vanguard นะครับผมเป็น skill จับตายหนึ่งตัวเลยนะครับผมเวลาจับตายตัวไหนเนี่ยตัวนั้นคือยังไงก็ต้องโดนลุมตีแน่นอนนะ แต่ในส่วนของตอนนี้นะครับผมน้องนิกก็ไปไล่เก็บฮอกอายไปได้นะครับ โอ้โหเป็นไงครับผมทอก็มาไล่เก็บคืนไม่ได้นะครับโอ้โหตอนนี้รู้สึกว่าเราจะงานเข้าแล้วโอ้โหเรียบร้อยแม่งเอ้ย skill หนีไม่มี <laughs> เอาแล้วผมน้องคีจะรอดหรือเปล่าโอ้โหรอดตายเฉยฮัลโหลเป็นไง ห้อยพระอะไรมาเนี่ย <laughs> เอาละตอนนี้ก็น้องเพิร์ททะเลาะกับเซอร์เทอร์อยู่นะครับผม โดยที่มีกัปตันอเมริกามาช่วยตีนะครับผมตอนนี้เราก็เกิดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ไปกัปตันอเมริกาก็ได้เซอร์เทอร์ไปแล้วนะครับผมหนึ่งตัวนะฮะจะปล่อยที่เลนไหนเอ่ย ฮัลโหล แต่รู้สึกว่าเกมนี้นะครับผมเราจะมาเล่นเป็น mage support นะ <laughs> ฆ่า3ตาย5นะครับผมแล้วก็ assist อีก8นะครับในตอนนี้นะฮะไป
อย่างนี้ทั้งวันยังได้
เอาละกัปตันอเมริกาของเรานะครับ ผมก็บอกว่า
You say witch like it's an insult.
แบบนี้ทั้งวันยังได้เลยครับปะบวกกันทั้งวันยังได้แล้วกัปตันอเมริกาเราที่โคตรฟิตเหลือเกินนะฮะ อ้าวเราเห็นฮอกอายนะครับผมแหลมนะครับไปแล้วครับ stun หนึ่งทีครับผมโอ้โห ulti บีบอัดไปหนึ่งทีแต่ไม่ตายครับ แต่ไม่เป็นไรครับผมเมเดย์ก็ไปเก็บงานได้นะครับ ในส่วนของตอนนี้ก็ลูซิเฟอร์ซาตานเก็บอีโมนี่มาไปได้อีกหนึ่งตัวนะครับอ้าวแล้วครับตอนนี้ทีมเขาตายไป2นะครับผมเลนกลางก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ ในส่วนของตอนนี้นะครับผมเราก็รอ creep เลนกลางดันมาก่อนนะครับพอ creep ดันมาเสร็จเราก็จะตีป้อมอีกทีมหนึ่งนะครับผม เพราะ ว่าถ้าเราไม่มี
I'll be back in just a bit.
creep เนี่ยเราก็จะตีป้อมอีกฝั่งหนึ่งไม่ได้นะครับเอาแล้วครับสตาร์ลอดก็แหลมๆมาครับผมไป ตอนนี้ก็รอลูซิเฟอร์ซาตานซอยป้อมอยู่นะครับส่วนอีกทีมหนึ่งเขาก็เกิดมาครบ5ตัวแล้วนะครับตอนนี้โอ้โหใครเข้าไปเนี่ยโอ้โหต้นกล้า2-2ครับผม ไปไล่เก็บไซล็อกอีกทีมหนึ่งได้นะครับแต่ก็ไม่รอดนะครับผม แบบนี้ทั้งวันยังได้เลยครับโอ้โหสุดยอดจริงๆครับตัวนี้ <laughs> เจ้าพ่อแห่งการบวกนะครับผมต้นกล้า2-2นะฮะเอาละตอนนี้เราก็รอลูซิเฟอร์ซาตานซอยป้อมแตกนะผมโอ้
Sometimes reality hurts.
โหตอนนี้ก็จะเป็น war ใหญ่อีกหนึ่ง war นะครับ เอาไงแล้วตอนนี้เจ้าพ่อแห่งการเข้าไม่อยู่แล้วครับผมโอ้โหตอนนี้ก็
Face here's a taste of true chaos!
skill ไปหนึ่งที ก็มีบัตรโอ้โหไม่เอ้ยติดสับสนไม่ตายนะผมเอาละตอนนี้ก็ลูซิเฟอร์ซาตานของเรานะครับผมเก็บป้อมกลางไปได้อีกหนึ่งป้อมนะฮะ เป็น double tower ไปนะครับ <laughs> เอาละตอนนี้ก็อีกทีมหนึ่งมาการป้อมล่างแล้วผมโอ้โหแต่เราจะเข้ายังไงนะครับเลือดแต่ละตัวนี่เหลือนิดเหลือน้อยกันทั้งนั้นเลยนะฮะ เอาละผม ตอนนี้น้องเพิร์ดของเราแปลงร่างเป็นตัวใหญ่นะครับวิ่งเข้าไปกระทืบหนึ่งทีครับผมแล้วเราก็ถอยออกมานะโอ้โห พร้อมกับโดนสอนปักอก <laughs> ปักกลางหลังครับผม
Sometimes
อ้าวมาอย่างนี้ก็แตกสิครับผมไซล็อกเรียบร้อยเป็นไง ปะในเมื่อ เราเลือดไม่มี
I'll be back in just a bit.
ก็ warp กลับบ้านสิครับผมรออะไร <laughs> เอาละเดี๋ยวพิมพ์ปั่นอีกทีมนึงดีกว่านะครับผมไม่รู้หรอว่าจะโดน <laughs> คำพูดนี้น่าจะเป็นคำพูดของวันด้านะครับผมใครรู้ ก็ช่วยคอมเมนต์บอกทีนะครับว่ามันเป็นคำพูดในช่วงเวลาไหนแล้วก็ภาคไหนตอนไหนนะครับ ผมว่าผมหาไม่เจอนะครับ
Have a little hex
ภาค Civil War เนี่ยผมหาไม่เจอนะฮะ
on me.
เอาละตอนนี้ก็อยู่ในช่วง late game นะครับผมโอ้โห carry เราฉายแสงเต็มที่เลยนะครับผมลูซิเฟอร์ซาตานนะฮะเก็บ double kill ไปได้นะผม เดี๋ยวเรามาอัปเดตสกอร์กันดีกว่านะครับทีมเราฆ่าไปได้34ตัวนะครับส่วนอีกทีมนึงฆ่าไปได้17ตัวนะครับผม เอาละตอนนี้อีกทีมนึงตาย3ก็ tower ไม่น่าจะมีปัญหานะผม
Here's a taste of true chaos!
อ้าวใครแหลมมาเนี่ยฮัลโหลโอ้โหโดนแอดเวนเจอร์แวนการ์ดสอยลอยไป1ตัวครับผมใส่ล็อก <laughs> เจ้าเก่าเลยครับผมเอาละฮอกอายโอ้โหเป็นไงโดนดาบไวนอมเข้าไปครับ
Sometimes reality hurts.
แล้วป้อมก็แตกเป็นที่เรียบร้อยนะครับMVP ก็คือเมเดย์ของทีมเรานั่นเองนะครับผมด้วยสกอร์ค่า11ตาย3 assist อีก9นะครับ แล้วถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะครับผมหรือว่าใครอยากเห็นเราเล่นทีมอะไรนะครับก็ฝากคอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ